สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักกระโปรงต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถักในส่วนของชายกระโปรงมาจนจะจบแถวแล้วนะคะ เมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำการ C ที่กึ่งกลางหลักของตัว x นะคะ จากนั้น C ที่ x หลักแรกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วถักโซ่หนึ่งนะคะ ตัดไหม เหลือปลายไว้เก็บงานด้วยนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ชายกระโปรงออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของสายเชือกที่ไว้ร้อยตรงเอวกระโปรงกันนะคะ สายที่เราจะถักนะคะ เราจะใช้ไหมเบอร์สิบหกนะคะ เราใช้สองเส้นค่ะ และเราจะใช้เข็มเบอร์สองขนาด หนึ่งจุดห้าศูนย์ มิลในการถักนะคะ ก่อนอื่นเลย เราก็นำไหมสองเส้นนะคะ ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนำขอบกระโปรงนะคะ เราจะนำไหมนะคะ มาวัดกับขอบเอวกระโปรงนะคะ ความยาวโดยรอบขอบเอวกระโปรงเลยนะคะ ได้เท่าไหร่นะคะ เราจะนำไปพับทบทั้งหมดสามรอบค่ะ เราจะใช้ความยาวของขอบกระโปรงเป็นสามเท่านะคะ เมื่อเราได้วัดไหมโดยรอบขอบเอวกระโปรงนะคะ พับทบออกมาเป็นสามเท่าของรอบเอวแล้วนะคะ ต่อไป เราก็นำไหมนะคะ มาพับแบบนี้นะคะ แล้วเราจะทำ ห่วงโซ่นะคะ แบบนี้ หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นปล่อยไหมลงมานะคะ ไหมที่อยู่ในมือด้านนี้จะเป็นไหมที่เราดึงออกจากม้วนนะคะ ส่วนเส้นด้านล่างตรงนี้คือไหมที่เราได้ทำการดึงออกมาจากม้วนค่ะ มาได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปให้นำไหมเส้นล่างพาดที่หัวเข็มนะคะ แบบนี้ จากนั้นเกี่ยวไหม ลอดผ่านนะคะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไหมพาด จากนั้นเกี่ยวไหมลอดผ่าน นำไหมเส้นล่างพาด เกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะ เราจะทำแบบนี้ ไป เรื่อยๆ จนได้ขนาดความยาวตามที่เรา ต้องการนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไป เราจะจบ งานด้วยการถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ ก็คือเอาตัวไหม ตัวเศษด้ายที่เหลือตรงนี้นะคะ เข้ามา ผาดผ่านมาแบบนี้แล้ว ถัก โซ่อีกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้น ตัดไหม แล้วดึงให้แน่นนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ขนาดความยาวของสายร้อยกระโปรงตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำสายที่ได้นะคะ มาร้อยเข้ากับ เอว โดยเราจะ เลือกจุดกึ่งกลางนะคะ ก็ มาได้สายแล้วนะคะ แล้วก็ นำสายที่ได้นะคะ มาร้อยเข้ากับ เอว ที่เราได้ทำรูไว้นะคะ เราก็จะนำสายที่ได้นะคะ มาร้อยเข้ากับรูที่เราได้ทำไว้นะคะ ร้อยไปเรื่อยๆ จนจนไปบรรจบกับอีกด้านนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการร้อยสาย มาจนถึงอีกด้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาบรรจบกันที่ จุดกึ่งกลางแล้วนะคะ เราก็จับในส่วนของสายให้เท่าๆกันนะคะ ต่อไปเราจะมาถักในส่วนของตัวหุ้ม ปิด ปลายสายกันนะคะ ตัวที่เราจะถักก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครไม่อยากถัก ตัวหุ้มปิดนะคะ ก็สามารถใช้เป็นกระดุมไม้กลมๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สีอีกสีหนึ่งนะคะ มาถัก ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ จะได้มองเห็นได้ชัดเจนกว่าสีดำนะคะ เราจะเริ่มต้นงานด้วยการถักโซ่หกนะคะ เมื่อได้โซ่หกแล้วเราจะทำการซีที่โซ่หลักแรกนะคะ ต่อไป โซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นถัก X ลงในห่วงทั้งหมดสิบหลักค่ะ เมื่อครบสิบหลักแล้วเราทำการซีที่ X หลักแรกค่ะ ต่อไปโซ่หนึ่งนะคะ แล้ว X ลงที่หลักเดิมนะคะ ต่อไป ถัก V นะคะ หรือการถัก X สองครั้ง ลงในหลักเดิมค่ะ หลักต่อไป X หนึ่งครั้ง หลักต่อไป V X สองครั้งลงหลักเดิม เราจะถักแบบนี้ สลับกันไปจนจบแถวค่ะ เมื่อถักจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำการ C ที่ X หลักแรกค่ะ แถวต่อไป โซ่หนึ่ง X ลงหลักเดิมนะคะ แถวนี้เราจะถัก X ไปจนจบแถวเลยค่ะ มาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ C ที่ X หลักแรกค่ะ แถวต่อไป เราจะทำการถัก X ไปอีกสามแถวนะคะ เมื่อเราถักมาจนครบ ตามจำนวนแถวที่เราต้องการแล้วนะคะ แถวต่อไปโซ่หนึ่ง X จากนั้น ถักรวบห่วงนะคะ หรือการถัก A ก็คือแทงหัวเข็มลงไปที่ X หลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมา จากนั้นแทงลงที่หลักถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้ว รวบนะคะ ต่อไป X แล้ว A เราจะถักไปจนจบแถวค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะทำการ C ที่ X หลักแรกนะคะ เพื่อจบแถวค่ะ แถวต่อไป โซ่หนึ่ง X ตลอดแถวนะคะ เมื่อถักครบทุกหลักแล้วทำการ C ที่ X หลักแรกค่ะ ต่อไปโซ่สองนะคะ แล้วพันหัวเข็มแทงลงหลักถัดไปค่ะ ถัก F สองครั้งลงหลักเดิมนะคะ แล้วโซ่สอง C ลงที่หลักถัดไป โซ่สอง แทงลงที่หลักถัดไปถัก F สองครั้งนะคะ โซ่สอง C ที่หลักถัดไป
เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวค่ะ
เมื่อถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะทำการถักโซ่สองแล้ว C ลงที่จุดเริ่มต้นที่เราขึ้นโซ่นะคะ ก็จะได้ออกมา เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการตัดไหมเหลือปลายไว้เก็บงานด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราถัก ในส่วนของตัวหุ้มเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ นำมาร้อยเข้ากับ ปลายสายตรงนี้นะคะ เราก็จะร้อยเข้าจากทางหัวนะคะ นำไหมดึงลอดเข้ามาเลยค่ะ ตามช่องว่างนะคะ ทั้งสองชิ้นนะคะ เมื่อเราดึงเข้ามาแล้ว เราก็ทำการ มัดปมนะคะ ที่ด้านล่าง ในส่วนของปลายตรงนี้เราจะมัดให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นตัดในส่วนของไหมส่วนเกินตรงนี้ออกนะคะ แล้ว ดึงในส่วนของที่หุ้มเรา ลงมานะคะ จากนั้นในส่วนของปลายไหมตรงนี้นะคะ เราจะเย็บ ปิดช่วงตรงนี้ให้แน่นค่ะ เราก็ดึงรูด ในส่วนของปลายตรงนี้นะคะ เข้าหากันค่ะ มัดปมเสร็จแล้วเราก็ เก็บในส่วนของปลายไหมเข้าไปด้านในนะคะ จากนั้นตัด ไหมส่วนเกินออกค่ะ ทำทั้งสอง ทำทั้งสองอันเหมือนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปกระโปรงตัวนี้นะคะ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ กระโปรงตัวนี้เราก็ได้ทำการถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ